ทุกคน ตอนนี้กำลังเอาเด็กเข้าบ้าน เอาไปไง ฮะ พี่มา อ่ะตาเข้าไป เข้าไปกัน อะไรพี่มาอ่ะอะไร อ่ะแจ็คสันกับพี่มา หญิงโอแม็กกี้ น่ะอย่ามาค้างใส่กัน นะอยู่ที่แคบก็ต้องอบอุ่นอย่ามาค้างใส่กัน อ่ะตัวตัววีนมาแล้ว ตัววีนมาแล้วทุกคน นี่ไงตัววีนนี่ไง น้ำโชคตัววีนปกติไม่ได้ลงมาเลย นะมาให้น้ำโชคหน่อย อืมจ้ะอืมอย่าวีนนะน้ำโชค อืมโอเคโอเคตักก่อนอ่าโอเค อะไร ก่อน ไปกินข้าวกันจ้ะ โอ้โห อืมน้ำโชค สะบัดโดนโดนนี่เลยโดนปากขึ้นเลย อ่ะเดี๋ยวกัน เดี๋ยวไปกัน เดี๋ยวไปกัน น้ำโชคอืมตาเจ็บอ่ะนั่งลงก่อน นั่งลงก่อน เอาใครยังเข้าไม่ถึงเดี๋ยวให้น้ำโชคก่อน อืม โอเค มากอด นี่ก็คือจะเป็นอย่างเงี้ยทุกคนตอนก่อนเข้านอนเนาะเขาก็จะมากอดอย่างเงี้ย กอดจน สบายใจนะไม่คางไม่ได้นะ คางไม่ได้นะน้ำโชคกับตัวคาง อืมนะ นั่งตักตาอยู่นี่นะตายังพูดอยู่ <laughs> อ่ะนะ น้ำโชค อืมเอาเสร็จแล้วน้ำโชคออกไป นะแจ็คสันนี่น้องนะ อืม น้องนะเจ้าหญิงจ้ะ น้องหญิงเดินมา ดู ดูความไม่ยอม นะแจ็คสัน ดูขี้วีนยังไม่เรียนแบบน้ำโชคนะเอาละนี่มาเวลมาแล้ว มาเวลตัวยักษ์มาแล้ว ดู น้ำโชคไม่ยอม ทุกคน แจ็คสัน แจ็คสันว่านำโชคนั่งนานไปแล้ว นะฉันนั่งอยู่ตรงนี้นะ ให้ฟังฉัน จะเป็นเด็กเป็นเล็กเนี่ย เด็กน้อยไม่ได้ดูพี่มาร์คพี่มาร์คมองเลยเห็นอืมไม่ฟังใช่ไหมนำโชค ดูเด็กน้อยเด็กน้อยแจ็คสัน ไปออกไปข้างนอกไปมันคับแคบแล้วเนี่ย ห้องคับแล้วออกไปข้างนอก นะออกไปข้างนอกเมื่อกี้ยังออกไปแล้วนะอืม อืมน้ำโชค น้ำโชคเธอออกไปแล้วฉันจะกอดคุณตาโล กอดนานแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวค่อยกอดเดี๋ยวตอนนอนค่อยกอดอีกนะ เดี๋ยวตาจะขึ้นไปบนเขาก่อน โอเคนะมาเวลมาแล้ว ดูห้องก็แคบ พี่มามอง น้ำโชคเมื่อไหร่เธอจะออกไปที น้ำโชคไม่ยอมออก น้ำโชคได้กอดแล้วไม่ยอมออกเลย เอาละอ่าเดี๋ยวมาเวลเข้ามาก่อนน้ำโชค มาเวลเข้ามาถึงไหม เข้ามาถึงไหม มาเวลเข้ามาถึงไหมนะ น้ำโชคอ่อนใหญ่เลยดูดิ อ่อนใหญ่เลย นะเห็นไหมอ่อนใหญ่เลยนะ อืม น้ำโชคใครไม่เคยเห็นโมเมนต์น้ำโชคอ้อนเห็นไหมอ้อนแต่นะ เสียงใครเมื่อกี้ น้ำโชคเธอเอาก้นไปบั๊มโดนหน้าลุงแจ็คสันเขาก็กรี๊ดดิ อืม ไปแล้วน้ำโชค อืม อืมแจ็คสันเขาโดนนิดโดนหน่อย เมื่อกี้คนน้ำโชคโดนหัวโดนหน้าเขากรี๊ด อืมมาเวล น้ำโชคไปกินแล้ว น้ำโชคไปกินอาหารแล้ว น้องหญิงน่ะน้องออกไปแล้วว่ารำคาญ รำคาญ คับแคบอืม จะอาจจะกอดกอดแต่ดีๆมาเวล โอเค แจ็คสันเขารอนะ ออกไปแล้วพี่มาร์คออกไปแล้ว โอเคกอดแล้ว อ๋อ ออกไปแล้วเอาโอเคเรียบร้อย แต่จะกอดแจ็คสันมั่ง เอามาเวลไป ตาจะกอดแจ็คสัน นะ เสร็จแล้วไงมาเวลเสร็จแล้วไง เสร็จแล้วไงเอาออกก่อนนะ เสร็จแล้ว อ่ะเสร็จแล้วเอามาเวลออกมา มาเวล เธอออกมา ตาจะกอดแจ็คสันมั่ง ตาจะตัดแจ็คสันหน่อย โอเคยังเออในกอดสุดท้ายนี่ได้กอดอ่ะ อืมอบอุ่นฮะอืมเห็นไหม ฮะกอดสุดท้ายนี่ก็ดี <laughs> โอเคนะอืมอืมเดี๋ยวตาจะขึ้นไปบนเขาแล้วนะโอเคนะ ยังไง อืมอืม อืมอากาศอืมอืมอืม ไอ้ชื่นใจยังชื่นใจยังฮัลโหลชื่นใจยัง ชื่นใจยัง เอามาเวลอีกทีอ่ะโอเค เราจะขึ้นไปบนเขาแล้วโอเค นะ เดี๋ยวก่อนนอนเดี๋ยวตาเข้ามาอีกรอบหนึ่ง ไปบนเขาแล้วครับทุกคน อ่าเด็กๆเด็กๆเอามาแมมเอามาแมม โอ้ยเดี๋ยวฉันจะล้มฉันจะล้ม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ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 เอาจับกัน เอามานี่ มานี่ มานี่เลยมานี่เลย เอาเลยเลย เอาเลยโอเคโอเค โอเค โอเคโอเค โอเค นะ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  นะ เดี๋ยววันนี้มีสายจูง เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ไงเนี่ย ใส่ไงเนี่ยเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ใส่ไงเนี่ยฮะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน อ่ะ เดี๋ยว เอามาด้วยกัน อ่ะเดี๋ยวมานี่อ่ะ เดี๋ยวก่อนอยู่นี่ก่อนนะ อยู่นี่ก่อน นี่นี่แป๊บนึง ดูดิ โอ้แรงเยอะจังเลย เป็นเหล็กนี่หลุดเลย เหล็กหลุดเลย เดี๋ยวอะไร อะไรจะแรงเยอะขนาดนี้ เดี๋ยวแป๊บนึงรอแป๊บนึง เดี๋ยวก่อนแป๊บนึง เฮ้ยมาเนี่ย เอามาดินะ มาเลย ตามมาเลย มาเลย แดงแดง แดง นี่นะเอาเลย เอามา อ่ะ ไอเหล็กมันขาดไงทุกคน ไอเชือกนี้แต่ผมมีเชือกอีกอันนึงแต่เหล็กมันก็พอใช้ได้ โอเค มันออกไปฉี่ยังมาดี เหรอเอาไปฉี่ก่อนไหม เอาไปเชือกไปฉี่ก่อนไหม ใจเย็น เอาลูก เอาไปฉี่ก่อนไปฉี่ก่อน ไปฉี่ก่อน เอาไปฉี่ก่อน เอาไปฉี่ก่อนเร็วเอาไปฉี่ก่อน เอาไปฉี่ก่อน เอาไปฉี่ก่อน เอาไปฉี่ก่อนเร็ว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  เร็วเร็ว เอาไปฉี่ก่อนเร็วเร็ว เร็วเร็ว เอาจะไปฉี่ไหม เอาไปฉี่ก่อน แต่เขาไปแล้วรอบอ่ะ เขาไปแล้วพี่กรณ์ เอาเอาไปฉี่ไหมเอาเข้ามา เข้ามาเข้ามาเร็วเข้ามาเข้ามา เอาอีกนะ เข้าไปเอาไปเดี๋ยวไม่ฉี่แล้วเข้าไปกัน เดี๋ยวตักน้ำให้ เอาลูกอ่ะ อ่ะน้ำ อ่ะมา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 ไปไหนไปฉี่อ่ะ อันนี้เร็ว อันนี้เร็วจะไปฉี่กันแล้วเร็วเร็ว เร็วเร็วนะ เร็วเร็ว ไปไหนล่ะ เร็ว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  เร็ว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  เออมันเปิดชี เอาเสร็จหรือยัง <laughs> อีกตัวไปไหนอีกตัวไปไหน ไอตัวกลับมาแล้วเหรอ เอาโดโดมา เอาโดโด อยู่ไหนจะแหวมาเร็ว เจ๋วมาเร็ว อ่ะเอาเอาเข้าไปเอาเข้าไปอ่ะอ่ะ จะแหวมาเลย เอามาแมมเถอะ <laughs> มาแมมนี่ไง จะแหวมาเลย จะแหว จะแหวเร็วๆ จะแหว เอามันฉี่เหรอ จะแหว เร็ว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  เขาอยู่ไหนอะ เอามาเร็วมาเร็วจะแหวเร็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 วเขาเคลียร์ จะแหวเขาถ่ายดูดิ เอาเร็วเร็วเสร็จหรือยัง เขาบอกรีบเขา มาวินมาวินนั่นน้องนะ ไปทางโน้น มาวิน มาวินชอบพาเจแววเที่ยวมาเร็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 วอ่าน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 ่ามาวิน ไปไปมาเนี่ยมาเนี่ย เจแวว เจแววถ่ายเสร็จแล้ว มาวิน มาวินเขาจะหยอกเล่น เขาจะเล่นเอาเข้าไป มาแมมจะอย่าวุ่นวาย มาแมม อะไรของเธอเนี่ย มาแมมเดนิซ่ามากเลย จำแสบ เอามาเอา เอามาแมม มาแมมมานี่มาแมม ฮักเลยครับแต่ใจห่วงกันนั่น ก่อน เหล็กยังเอาไม่อยู่เลยเด็กหญิงมาแมมเนี่ย โอ้ กินเลยกินเลยกินเลย กินเลยกินเลย กินเลยกินเลย กินซะ กินซะไม่ต้องออกมา อันตรายอันตราย อันตราย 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 มาแมม ไปไหน มันรัดไปนะมานี่ดิฉันดูดิ จะขายให้ จ้ะเจอแล้วนะโอเคนะลูกนะ จ้ะ อืมเดี๋ยวถ่ายแล้วอืม สงสารเธอจังเลย อืม อดทนนะลุงนะ เดี๋ยวฉันมีก่อนเดี๋ยวฉันจะได้ให้ไปอยู่อืม โอเคนะลุงนะ นี่นะอ่ากินจ้ะ กินข้าวจ้ะ <laughs> หน่อย เขาอยากอยู่ข้างนอกนานๆ <laughs> อืม จ้ะ เขาอยากวิ่ง อืม นะ เดี๋ยวฉันซ่อมรั้วก่อน นะลูกนะ อืม น่าสงสาร โอเคนะ ฉันไปดูมอมแมมก่อนนะ ไปดูมอมแมมก่อนนะลูกนะ อืมไปดูมอมแมมก่อน ลูกนะ อืม ดูมอมแมมก่อน เดี๋ยวก่อน เป็นนะนะ เดี๋ยวต้องก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ว่า จะต้อง
ภายใต้เงาบ้านเชื่อยาปันโตมีเรื่องราว
โอเคนะเมื่อกี้เขาอยากกอดอืมกอดแล้ว
ที่โลกไม่เคยรู้
กอดแล้วนะลูก
ชายคนหนึ่งกับหมาน้อยเจ็ดชีวิตผูกพันทุกลมหายใจมันเวทมนต์พี่มาแจ็คสันและมาเรน
เอามากอดแล้วอดทนนะลูกนะอดทนนะ อดทน ใช่ไหม
แม็กกี้นำโชคน้องหญิงและนาโนเติบโตเคียงข้างในโลกใบเล็ก
อดทนนะลูกนะ โอเคนะโอเคยัง โอเคยังกอดแล้ว
ที่เต็มไปด้วยความรักแท้จริงและต้นเรื่องของทุกๆอย่าง เริ่มจากหนึ่ง
เขาได้กอดแล้วทุกคน
หัวใจชื่อว่าซอมบี
เขาก็มีความสุข เฮ้ย โอเคนะเดี๋ยวจะไปดูมอมแมมก่อน
้ โอ้ วายุเจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด
มอมแมมจรจัด แล้วดีโดมองแล้ว
สวรรค์ที่เธอสร้างนั้นคือชีวิตแต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ดี ว่าสักวันต้องจากกันไปทีละตัว ยิ่งคิดหัวใจก็ยิ่งสั่นไหวน้ำตาก็ไหล หยดลงบนภาพควา
เลยนะจะไปดูโดโดก่อนเอดู
มทรงจำ
มอมแมมก่อน <laughs> ตายยาก ตายยากมันรัดเธอไหมขอดูดิ มันดึงยังไง เอามาดิ เอามาใหม่มาใหม่ มาใหม่ มาเลยเอานี่นี่ มานี่เลย มานี่เลยมาทดลองดิ มานี่ทดลองดิ ทดลองดิ นี่ ทุกคนมีใจตะขอนี่แทน ว่านี่มันหักแล้วเห็นไหม หักเลย มันดึงโอ้โหได้เลยทดลอง ทำใจ ทดลอง ได้แล้วนี่ นั่นไปไหม เป็นคลายแล้ว น่าจะใช้ได้แป๊บเดียวเพราะว่าเดี๋ยวเขาตัวใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะทุกคน เอามานี่มากินเนี่ยอ่ะอ่ะอ่ะเอามานี่เลย เอามานี่เลย มาฉันอุ้มกันวะ นี่นี่โอ้ยนั่นมันกัดฉันนะนั่นนั่นไม่ได้ เดี๋ยวก่อน ดูนางสาวบอมแมม นางสาวบอมแมม
ภายใต้เงาบ้านเชื่อยาปันโตมีเรื่องราวที่โลกไม่เคยรู้ชายคนหนึ่งกับหมาน้อยเจ็ดชีวิตผูกพันทุกลมหายใจมันเวทมนต์เพียงมาแจ็คสันและมาเร
บอมแมม บอมแมมนิสัย นิสัย ใส่จุง มันเส้นเล็กไป เดี๋ยวเอาใหม่ดูเดี๋ยวเอาใหม่ อ๋อกันได้ กัน ช่วงอันตรายได้
แม็กกี้นำโชคน้องหญิง
ยิ้มยิ้มยิ้ม จะยิ้มเหรอ
และนาโนเติบโตเคียงข้างในโลกใบเล็ก
จะยิ้ม ยิ้มเหรอ
ที่เต็มไปด้วยความรักแท้จริงและต้นเรื่องของทุกๆอย่าง
เธอนอนได้แล้วมั้งฮะ ได้เวลานอนแล้วมั้ง หนูยังไม่นอนหนูยังไม่นอน
เริ่มจากหนึ่ง
อืม
หัวใจชื่อว่าซอมบี
ฉันว่าเธอนอนได้แล้ว
้
ยังเงียบอีก
โอ้
เดี๋ยวดูมันแมม
วายุเจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด
แมมจำเจ โอ้แรงเยอะมาก
สวรรค์ที่เธอสร้างนั้น
ยังไง ยิ้ม
คือชีวิตแต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ดี
ยิ้ม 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 อ่ะเดี๋ยวกัดของเธอดิเธอกัดมือเธอดิเธอจะเจ็บไหมอ่ะ
ว่าสักวันต้องจากกันไปทีละตัว
เธอกัดฉันนะฉันเจ็บนะเนี่ย
ยิ่งคิดหัวใจก็ยิ่งสั่นไหวน้ำตาก็ไหล
ไปนอนหรือยังอ่ะ
หยดลงบนภาพความทรงจำ
ไหลไปนอนอีกแล้ว อืม
วิ่งเล่นในทุ่งหญ้าใต้แสงจันทร์ทุกเสียงเห่าเหมือนดนตรีจากฟ้า
อืม ไปนอนยัง
บ้านยาปันโตคือปราสาทของเรา
ฮะ ฮะฉันจะกลับเลยนะ จะไปนอนหรือยัง
ไม่มีวันไหนที่เดียวดาย
ไปหลับได้แล้ว ไปหลับได้แล้วไปหลับได้แล้ว
แต่เวลาค่อยๆลบเลือนความฝัน
ไปหลับได้แล้ว
เหลือเพียงภาพวันวาน
จับมือมาจับมือหน่อยจับมือเนี่ยจับมือหน่อย
ที่อบอุ่
จับมือข้างนู้นข้างนี้ข้างนี้
นโอ้
ข้างขวาอ่า
อยู่เจ้าชายของหมา
ข้างซ้ายข้างซ้ายจับมือข้างซ้าย
ทั้งเจ็ด
ข้างขวา
สวรรค์ที่เธอสร้างนั้นคือชีวิตแต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ด
เอาสวัสดีดิเธอเอาเอามือพนมมือกันดิ สวัสดีเอามือสองข้างเนี่ย หนูไม่ทำ หนูไม่ทำ
ี ว่าสักวันต้องจากกันไปทีละตัว
ตกกระเปียก
ยิ่งคิดหัวใจก็ยิ่งสั่นไหว น้ำตาก็ไหล หยดลงบนภาพความทรงจำ หากวันหนึ่งไม่มีเธออยู่ตรงนี้เสียงเห่าคงยังดังก้องในหัวใจ
เอานี่ เอานี่มา
เพราะรักนี้ไม่มีวันตาย
มา มามานี่เร็ว เร็ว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 
ในนิทานบทสุดท้ายของเรา
มา
โอ้ เจ้าชายของหมาทั้งเจ็ด ความรักของเธอไม่เคยจางหายแม้โลกนี้จะเปลี่ยนหมุนไป
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บไหม ไม่เจ็บไหม เจ็บ
แต่ในบ้านยาปันโต
ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ ไม่เจ็บ
ยังมีรักอยู่เสมอ
เจ็บ เจ็บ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 
ซอมบี้เธอคือจุดเริ่มต้นของปาฏิหาริย์
ไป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  ไปไป ไปไป ไปคานจงกรมมากเลย
และในใจ ของวายู
คานโคมมากทุกคน
ทุกตัวจะอยู
เอามาตรงนี้เอามาตรงนี้มานี่
่
เดี๋ยวมาตรงนี้ เอามานี่
ตลอดไป
มานี่มานี่ เล่นเชือกอีก อ่ะเธอไปอยู่กับ ไปอยู่กับลุงไปไปอยู่กับลุงฉันจะกลับละอยู่กับลุงไป ไปอยู่กับลุง อ่ะจะไปอยู่กับลุงไงฉันจะกลับแล้วเนี่ย ไปอยู่กับลุงฉันจะกลับ
นั้นคือชีวิตแต่ในใจลึกๆเธอก็รู้ดี ว่าสักวันต้องจากกันไปทีละตัว ยิ่งคิดหัวใจก็ยิ่งสั่นไหว น้ำตาก็ไหล หยดลงบนภาพความทรงจำ